ไปอาบน้ำนี่เหรอ เฮ้ยแต่งตัวเสร็จแล้วไปหาน้องดีกว่าชุดนี้น่าจะเหมาะกับการไปเที่ยวแหละ ไปดีกว่านี่น้องพี่อาบน้ำเสร็จแล้วพี่พี่สวยประหลาดพี่ซื้อมาใหม่ น่าจะสวยแหละ เสร็จแล้วพี่ไปเที่ยวกันลุกขึ้นมาตามหนูลุกขึ้นมาตามมางั้นตามหนูมาเลยนะพี่มาแล้วพี่ขับรถเองตามพี่มานะน้องไปกันเลย เออแต่ว่าจะไปเที่ยวไหนอะพี่จะรู้ได้ไง แล้วน้องบอกเอิ่มเอิ่มบอกทางพี่ด้วยนะพี่จะขึ้นรถแล้วไปกันเถอะน้องน้องบอกทางด้วย ไปเลยค่ะพี่ตรงไปเลยนะโอเคจ้ะน้องขอบคุณที่บอก ไปกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็เลี้ยวค่ะพี่เลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายค่ะโอเคเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปเลยค่ะพี่โอเคตรงไปเลยเนาะ แล้วมันจะเป็นที่เที่ยวอะไรเนี่ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะงั้นพี่ลองขับไปก่อนค่ะ เอ้ย ตรงนี้เป็นสี่แยกเลี้ยวตรงไหนดี เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมค่ะโอเคเลี้ยวซ้ายไปกันเลย เลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็ไปตรงไหนอีกอะน้องก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมค่ะหรือว่าจะตรงไปดีพี่ หนูว่าเลี้ยวดีกว่าโอเค ไปเลยพี่ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะโอเค ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา พี่ตรงไปเลยค่ะตรงโอเค แล้วก็เลี้ยวขวาเนาะอุ๊ยคนน่ะน้องมาหนึ่งนะ ไปกันเลยน้อง แล้วก็ตรงไปเลยใช่ไหมถูกต้องค่ะพี่เคยมาแล้วเหรอใช่ อ๋อคนจะเยอะไหมเนี่ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อคนไม่เยอะเลยเรากำลังมาพอดีเลยน้องอ๋อจริงเดี๋ยวพี่จอดรถก่อนนะ ไปจอดเสร็จแล้วลงมาตามพี่เลยนะลงมาเร็ว ลงมาไปกันเลยน้องจะกินอะไรดีอะ เอิมอยากไปกินไอติมค่ะพี่แล้วก็พาหนูไปเล่นเครื่องเล่นหน่อยโอเคได้งั้นไปกันเลยค่ะน้องๆตามมานะ เฮ้ยน้องมีหมีเต้นด้วยอ่ะ จริงเหรอคะพี่ดูเขาเต้นสิจริงๆสิงั้นเรารีบไปซื้อไอติมดีกว่าไหมเราหิวแล้วเดี๋ยวตอนนี้คอแห้งโอเคพี่งั้นเราไปกันเลยไปตามพี่มานะพี่จะพาน้องไปกินแล้วนั่นไงไอติมอยู่ข้างหน้าเราไปกินกันเถอะน้องนี่ไงน้องถึงแล้วไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้าง เฮ้ยมีสองร้านเลยอ่ะกินอะไรดีอ่ะน้องเอิ่มกินทั้งทั้งสองร้านเลยได้ไหมคะหนูอยากกินค่ะได้สิตามใจเลยกินอะไรก็ไปซื้อเอาเองนะอ่ะพี่ให้เงินไหนๆพี่ก็อยู่ใกล้ๆหนูแหละช่วยฝากซื้อกันหน่อยสิเออน่ะโอเคเรามาซื้อกันเถอะเอาไอติมเนาะมามาเอา ไอติมหนึ่ง สองค่ะ ขอบคุณนะเจ้าหมี แล้วก็กินอันนั้นอีกไหม กินค่ะ โอเค มาเอาเลย เป็นอันนี้เนาะ ไปซื้อเสร็จแล้วไปกินไปนั่งกินดีกว่าน้อง อร่อยใช่ไหมน้อง เอิ่ม อร่อยค่ะ แล้วไหนเครื่องเล่นนะคะ พี่หนูจะได้ไปเล่นตอนไหน อ๋ออ๋อเดี๋ยวพี่ขอกินก่อนนะ เดี๋ยวพี่พาไปเล่น เฮ้ย อร่อยจังเลย งั้นไปกันเถอะน้อง จะเล่นอะไรดี ตามใจพี่เลยค่ะ หนูเล่นได้ทุกอย่างเลย อันนี้ไม่กลัวเหรอน้อง ไม่กลัวค่ะพี่ตามใจเลย จริง ล้อเล่น จะเล่นอะไรล่ะ งั้นพี่พาหนูไปหน่อยได้ไหม โอเคตามพี่มากันละกันล่ะ ไปกันเถอะน้อง เอ่อเอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็นเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์ดีไหมน้อง เพราะว่ามันไม่ค่อยได้สูงเหมือนพวกรถไฟเหาะเท่าไหร่เอาไหม เอาค่ะพี่ไปเล่นกันเถอะค่ะ ดูน่าสนุกมากเลย ไปกันเถอะน้อง เดี๋ยวเราไปเอาบัตรก่อนนะ โอเคเอาละไปกันเถอะ ขึ้นแล้วน้องน้องกลัวไหมเนี่ย ไม่เลยค่ะพี่สบายมาก แต่มันใกล้ค่ำแล้วนะ พี่ให้เล่นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะจะเล่นอะไรก็แล้วแต่น้องเลยเอ่มทำไมเหรอคะพี่จะรีบไปไหน เอ่มกระเป๋านี่แต่ว่าแม่บอกว่าอย่ากลับดึกก็แล้วกัน โอเคค่ะ แต่ว่าไม่น่ากลัวเลยค่ะพี่ อ๋อต่อไปงั้นเอาเครื่องเล่นน่ากลัวไหมล่ะ ไม่เป็นไรค่ะอ๋อหรือว่าจะไปเล่นเป็ดปั่นน้ำดีอะน่าสนุกดี อ๋ออยากเล่นพอดีเลยค่ะพี่งั้นถ้าเล่นอันนี้เสร็จเราไปเล่นกันเถอะ อืม งั้นพี่คิดว่ามันสนุกดีอะใช่พี่หนูเคยมาเล่นครั้งก่อนหน้านี้แล้วหนูมาทัศนศึกษา อ๋อแล้วสนุกไหมล่ะ สนุกมากเลยค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้ลงแล้วเนี่ยพี่ ตอนใกล้ลงนี่คือเสียวมากเลยนะน้องเพราะมันสูงมากเลยนะเดี๋ยววันหลังพี่พามาใหม่อีกวันนี้ไม่ค่อยมีเวลา โอเคพี่พรุ่งนี้พี่ก็หยุดไม่ใช่เหรอคะพาไปหน่อย ไม่ต้องหรอกน้อง จะไปที่เดิมมันก็เบื่อเดี๋ยวพี่พาไปที่ที่ใหม่ ก็ได้พี่ งั้นพี่จะพาหนูไปเที่ยวไหน หนูยังไม่รู้เลย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ไปค้นหาดูก่อนนะ โอเคค่ะ พี่ใกล้ลงแล้ว งั้นรอไปก่อนนะน้อง เฮ้ยลงมาแล้วน้อง เราไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า โอเคค่ะ พี่เราไปเล่นกัน มามาตามพี่ เฮ้ย เหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็ต้องพาน้องเล่นเพราะวันนี้แม่ไม่อยู่ด้วย เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว เราไปกันเถอะน้อง เฮ้ยน่าสนุกดีนี่ เอิ่มน้องไปเล่นกัน แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ยน้องรู้ไหมอ๋อรู้ค่ะงั้นเราต้องไปถามก่อนนะพี่ โอเคไป เราไปถามกันเถอะ เอิ่ม ถามพวกนี้ค่ะ เอิ่มไม่ทราบว่าเครื่องเล่นเป็ดปุ่น เอ้ย ปั่นน้ำเล่นยังไงเหรอคะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำค่ะ หนูลงไม่ได้ อ๋อ อันนี้ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ งั้นหนูลองไปลองถามเครื่องเล่นคนอื่นดูก็ได้นะจ๊ะ เอิ่มค่ะขอบคุณนะคะที่บอก เอิ่มน้อง คุณป้าเขาไม่รู้เหมือนกันงั้นเราลองลงไปเลยดีกว่า ไปกันเถอะ เฮ้ยขึ้นแล้วน้องสนุกไหมเนี่ย สนุกมากเลยค่ะพี่วันหลังมาเล่นแบบนี้ใหม่นะคะ โอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้มาต่อ อี พี สองนะคะ มีอีกค่ะแบบเครื่องเล่นใหม่ๆนะทุกคนไปกันเลย